สวัสดีค่ะหนูวีแคมปิ้งนะคะ มินมันคำมายอบแต่ again after ฮันฟาดียอบ ฮันคำมา เอสตายอบ ทำงานพิเศษ <laughs> มาตัดไม้ต่อ อันนี้มาส่งคุณสามีค่ะ สูบบุหรี่ เดี๋ยวคุณสามีจะตัดแต่งกิ่งไม้ อัน ที่เดสีแดงคือเดให้คัดเอาท์นะคะ นะต้นสีแดงๆนี้คือตัดออกค่ะ ให้ตัดออก ต้นสีแดงๆเยอะแยะมากมาย คือต้นที่มีเขาเพ้นไว้สีแดงคือตัดออกค่ะ เพื่อตกแต่ง ตกแต่งสวนเป็นที่แคมปิ้ง แล้วก็ตัดแต่ง กิ่งสนนี้ให้ดูสวยงามนะคะ ดอกไม้ ไม้ ทานน้ำ กินข้าวเย็นอิ่มแล้วก็ออกมากัน เดี๋ยวลูกชายจะมาช่วยคุณพ่อเขา เดี๋ยวเขาขับรถของเขามาเอง เขายัง ยังไม่มา เพราะเขาอยู่คนละที่กันค่ะ อันนี้เราอยู่ห่างจากบ้านแค่สามกิโล มาทำงานรับ เราได้ฟืน เราได้ฟืนไว้ไป ไว้ไว้หน้าหนาวไว้ เอาไว้หน้าหนาวไว้ก่อ นี่ลำธารน้ำสวยมากค่ะ เดินมาดูลำธารอีกรอบหนึ่ง น้ำใสมากเลย ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ อาทิตย์นี้ แล้ววันนี้ด้วยก็ตก ร่วมจะ สิบวันแล้ว ร่วมจะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยค่ะ ช่วงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมีเห็ดออก แล้วก็จะสำรวจเห็ดกันด้วย ป่าแถวนี้แหละค่ะ ชื้นๆอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมีเห็ดออก เริ่มเห็ดจะออกแล้ว รถจอด สำรวจเห็ด <laughs> ก็เย็นๆนะคะฝนฝนตก เขามีลม ทางแยกแม่น้ำ ลมค่ะทางแยกแม่น้ำ อันนั้นน้ำไหลลึกไหลเร็วค่ะ สวยงามค่ะ เขา เขาที่สูงที่สุด ของเมโลเกนนะคะ นี่ เขาที่สูงที่สุดค่ะ น้ำจะวนนะคะวนกลับไปกลับมา เสียงธารน้ำน้ำไหลแรงค่ะ น้ำมีปลาไซมอนเยอะค่ะเขาจะว่ายน้ำทวนทวนน้ำ ขึ้นไปวางไข่ โอเคค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นานาชอนนชนบทนอร์เวย์นะคะ ไว้ติดตามกันต่อไปของคลิปต่อไปค่ะขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะสวัสดีค่ะ